สวัสดีจ้า พ้อกันเป็นคลิปที่สองของมื้อแล้วเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้สิพาไปหลกหอมเขียวเด้อจ้าพี่น้อง เก็บหอมเขียวเนาะจ้า พันธุ์สำหรับปลูกส่งขายออนไลน์เนาะจ้า นี่ก็ไปเริ่มหลกกันเลยจ้าพี่น้อง นี่อยู่แปลงผักเนาะจ้า พื้นที่ที่เฮาปลูกนี่ก็เป็นพื้นที่ในไฮ่นาเนาะจ้า หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวออกไปแล้ว บัดนี้ก็มาไถปลูกผักเนาะจ้า นี่เป็นแปลงหอมเขียวเด้อจ้าพี่น้องนี่ สำหรับหอมเขียวมื้อนี้เนาะจ้า มีเทิงขายพันธุ์ส่งออนไลน์เนาะจ้า แล้วก็มีเทิงขายต้นสดหน้าสวนเนาะจ้าพี่น้อง ในส่วนของขายต้นพันธุ์ส่งออนไลน์นี่เนาะจ้า ขายอยู่สองแบบเด้อจ้า แบบแรกก็คือส่งเป็นชุดเนาะจ้า ชุดหนึ่งมี 80 ต้น ขายชุดละ 100 บาทเนาะจ้า ยังบ่ทันได้รวมส่ง ส่งแบบตัดใบเนาะจ้า แบบนี้นี่รับประกันว่าถึงมือลูกค้านี่รอดปลอดภัย 100% เนาะจ้า เพราะว่าเป็นวิธีที่เฮาส่งอยู่ประจำ แต่ว่าบังเอิญว่าลูกค้าเจ้านี้เพิ่นอยากได้แบบเป็นกิโลเนาะจ้า เพิ่นสั่งมา 7 โลเนาะจ้าพี่น้อง ตอนแรกก็ขายโลละ 100 ละจ้า บัดนี้พอเอาไปส่งแล้วบ่คุ้มค่าส่งเด้อจ้าพี่น้อง โลละ 100 รวมส่งเนาะจ้า 7 โล 700 กล่องใหญ่น้ำหนักหลาย ถืกค่าส่งไปหลายบาทเลยจ้าพี่น้อง บ่คุ้มค่าส่งเนาะจ้า ส่งแบบนี้ แล้วเทิงส่งแบบนี้นี่ร้านก็บ่แน่ใจเด้อจ้าว่าถึงมือลูกค้าสิเป็นแบบใดเนาะจ้า แต่ว่าลูกค้าเพิ่นว่าเพิ่นเคยสั่งเนาะจ้า เพิ่นว่า 2-3 มื้อฮอด เอาไปปลูกได้บ่เป็นหยังเนาะจ้า ก็เลยส่งให้เพิ่นจ้า แต่ว่าสำหรับลูกค้าท่านใดถ้าอยากได้ต้นพันธุ์แบบเป็นกิโลแบบนี้เนาะจ้า ทางร้านก็ส่งให้ได้เด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าจะขายอยู่โลละ 150 บาทเด้อจ้า รวมค่าส่งเนาะจ้า ส่งขั้นต่ำ 3 โลเนาะจ้าพี่น้อง ในส่วนชุด 80 ต้นชุดละ 100 นั่นก็ยังส่งปกติเนาะจ้า ขายปกติ แบบเป็นชุดนี่ก็จะส่งแบบตัดใบเนาะจ้า เพื่อลดการคายน้ำเนาะจ้า ถึงมือลูกค้าจะได้ปลอดภัย บ่เหี่ยวบ่เฉาจนเกินไปเนาะจ้า เก็บจนว่าได้ครบตามจำนวนแล้วเนาะจ้าพี่น้อง ก็จะชั่งไปจากสวนเลยเนาะจ้า ขาดเหลือจั่งใดก็สิได้เก็บเพิ่มไปเลยเนาะจ้า จริงๆ มื้อนี้ส่งหลายเจ้าอยู่เด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าเจ้านี้ใหญ่สุดเนาะจ้า ก็เลยได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง เจ้านี้ 7 โลเนาะจ้า นี่จ้า โลหนึ่งก็สิประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ก็จะขายอยู่โลละ 150 บาท รวมส่งเด้อจ้าพี่น้อง ส่งขั้นต่ำ 3 โลเนาะจ้า แต่ว่าพี่น้องท่านใดสะดวกมาซื้อหน้าสวนนี่ โลละ 50 บาทจ้า จะซื้อแบบต้นสดหรือจะซื้อแบบต้นพันธุ์ คันมาหน้าสวนก็โลละ 50 บาทเด้อจ้าพี่น้อง โลหนึ่งก็ได้หลายเติบอยู่จ้า เพราะว่าหอมพันธุ์นี้มันน้ำหนักบ่ดีคือจั่งหอมพันธุ์อื่นเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เอาตาชั่งลงมาชั่งในแปลงเลยเนาะจ้าพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิขึ้นไปแพ็คอยู่บ้านเนาะจ้า วิธีการแพ็คก็ใส่หนังสือพิมพ์ห่อเนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็แพ็คใส่ลังส่งเนาะจ้า แต่ว่าซื้อไปสำหรับปลูกแม่นว่าสิต้นเหี่ยวต้นเฉาจั่งใดก็ปลูกรอดเนาะจ้าพี่น้อง หอมพันธุ์นี้ แต่ว่าก็สิบ่งามบ่สดคือจั่งอยู่หน้าสวนล่ะจ้าพี่น้อง ก่อนจะถึงมือพี่น้องก็ใช้เวลา 2 ถึง 3 มื้อเนาะจ้า ที่อัดอยู่ในกล่องนั่นเนาะจ้าพี่น้อง ก็สิมีเฉามีเหี่ยวธรรมดาล่ะจ้า สำหรับช่องทางการสั่งซื้อพันธุ์ผักเด้อจ้าพี่น้อง ก็สามารถกดไปสั่งซื้อได้สองช่องทางเนาะจ้า ช่องทางแรกก็คือในเพจเนาะจ้า เสิร์ชชื่อว่าบ้านสวนฟาร์มออร์แกนิกเนาะจ้า แต่ว่าเดี๋ยวเพจเนี่ยสิเอาลิงก์แปะไว้ให้ใต้คลิปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็ในแอปส้มเนาะจ้า แอปส้มก็ชื่อเดียวกันจ้า ชื่อว่าบ้านสวนฟาร์มออร์แกนิกเนาะจ้า มีสองสาขาจ้า เสิร์ชเข้าไปแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อในแอปก็ได้เนาะจ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้องท่านใดต้องการเก็บเงินปลายทางก็สามารถกดเข้าไปสั่งในแอปส้มได้เด้อจ้า แต่ว่าในส่วนของเพจนี่เป็นการโอนก่อนส่งเนาะจ้าพี่น้อง บ่มีเก็บเงินปลายทางเด้อจ้า บัดนี้ก็สิเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ในส่วนของพันธุ์ผักนี่เฮาก็จะเอากลับขึ้นไปแพ็คอยู่บ้านเนาะจ้า ในส่วนต้นสดนี่ก็จะหอบลงไปล้างอยู่ในสระเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นต้นพันธุ์ที่ 7 กิโลนี่ก็ครบแล้วจ้าพี่น้อง 7 กิโลพอดีเนาะจ้านี่ ในส่วนออเดอร์ที่ส่งผ่านแอปเฮาก็แพ็คเสร็จเรียบร้อยไปตั้งแต่เช้าแล้วเนาะจ้า อันนี้ก็สิเป็นออเดอร์ที่ส่งนอกรอบจ้า จะมี 7 โลนี่ แล้วก็มีพี่น้องที่สั่งในเพจอีกสามสี่เจ้าเนาะจ้าพี่น้อง ส่วนต้นที่เฮาจะขายต้นสดก็เอาลงมาล้างอยู่สระหม่องเก่านี่ล่ะจ้า ล้างเลือกคัดไปแต่นาเลยเนาะจ้า บัดนี้ก็สิเอาไปแพ็ค แพ็คเป็นถุงจ้า ถุงละ 100 บาท ถุงละ 2 กิโลเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มีออเดอร์หน้าสวน 200 บาทเนาะจ้า ส่งหมดละจ้าพี่น้อง อยากได้แบบต้นสดมารับหน้าสวน หรือว่าอยากได้ต้นพันธุ์ก็ส่งให้เนาะจ้า อันนี้ก็หลังจากขึ้นมาบ้านแล้วจ้าพี่น้อง ก็มาเริ่มแพ็คกันเลยเนาะจ้า วิธีการแพ็คเฮาก็จะเอาหนังสือพิมพ์มาห่อแบบนี้เนาะจ้า แม่นว่าชั่งน้ำหนักมาตั้งแต่นาแล้ว มาฮอดบ้านก็มาชั่งอีกเนาะจ้า เพื่อว่าดินอิหยังที่มันหลุดไปเนาะจ้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง ลางเทื่อนี่เฮาชั่งอยู่หน้าสวนนี่ ไปโลหนึ่ง โลขีดหนึ่งอิหยังจั่งซี้เนาะจ้า ไปฮอดพี่น้องอาจจะน้ำหนักบ่ถึงเด้อจ้า เพราะว่าต้นผักนี่จะมีการคายน้ำเนาะจ้า ก็อาจจะน้ำหนักเบากว่าที่ส่งไปนิดหน่อยเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็บ่ว่ากันเนาะจ้า อันนี้ต้องชี้แจงพี่น้องก่อนเนาะจ้า ย้านว่าพี่น้องผู้ลางคนรับของไปแล้วเอาน้ำหนักคือบ่ครบเนาะจ้า ผักสดระหว่างทางเวลาส่งไปมีการคายน้ำเด้อจ้าพี่น้อง นี่เนาะจ้า โลหนึ่ง หลังจากครบโลแล้วเฮาก็สิมาห่อหนังสือพิมพ์แบบนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ห่อหนังสือพิมพ์แล้วก็พันเทปเนาะจ้า คันห่อหลายชั้นหลายใส่ถุงใส่หยังจั่งซี้ก็สิมีความชื้นแล้วก็ย้านเน่าในกล่องเนาะจ้าพี่น้อง ก็เลยใส่แค่หนังสือพิมพ์พันหลวมๆแบบนี้เนาะจ้า บัดนี้สิฟีดภาพให้เร็วเด้อจ้าพี่น้อง นี่เนาะจ้า ใส่หนังสือพิมพ์พันหลวมๆแบบนี้จ้า แล้วก็เฮ็ดเป็นแพ็คเนาะจ้า แพ็คละ 1 กิโล เจ้านี้มี 7 โลก็เฮ็ดเจ็ดแพ็คจ้า แพ็คเสร็จเรียบร้อย เฮาก็จะเอาเทปมาพันเนาะจ้า แล้วก็จะบรรจุลงในกล่องจ้าพี่น้อง ก็สิมีทับ มีพัน มีม้วนใบแหน่จักหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันก็จั่งว่าล่ะเนาะจ้า ผักมันก็แพ็คยากจ้าพี่น้อง มันก็บ่คืออย่างอื่นเนาะจ้า ลูกค้าท่านนี้เพิ่นต้องการแบบบ่ตัดใบ เฮาก็ส่งแบบบ่ตัดใบจ้า แต่ว่าแบบบ่ตัดใบนี่บ่คอนเฟิร์มเด้อจ้าว่าสิถึงพี่น้องในสภาพใดเนาะจ้า แต่ว่าคันพี่น้องอยากให้ส่งแบบนี้ก็ส่งให้ได้จ้า นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ครบ 7 โลแล้วเนาะจ้า นี่จ้า นี่โลหนึ่งก็ประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้อง นี่เนาะจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ 7 โลที่อยู่กับตาชั่งเนาะจ้า คันเจ้าของออเดอร์นี้เบิ่งอยู่ก็มาคอนเฟิร์มเด้อจ้าว่าส่งครบเรียบร้อยเนาะจ้า ครบ 7 โลตามจำนวนจ้า บาดนี้ก็สิเอามาแพ็คลงใส่กล่องจ้าพี่น้อง ใส่กล่องใส่ลังเนาะจ้า อันนี้มันต้นยาวเนาะจ้าพี่น้อง ตอนที่ปิดฝากล่องก็จะได้ม้วนใบลงจักหน่อยเด้อจ้า ก็ประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้อง วิธีการแพ็คเนาะจ้า พี่น้องท่านใดสนใจก็สามารถทักเข้ามาสั่งซื้อได้เนาะจ้า หรือว่าพี่น้องท่านใดแวะเวียนผ่านไปผ่านมาอยากมาซื้อหน้าสวนก็ยินดีเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า